เจ๊เจ๊ผมมีเล่าจะเรื่องให้เจ๊ฟัง
มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
มีเรื่องจะเล่าให้เจ๊ฟังคือมันมีนักโทษอยู่สามคนเว้ยกำลังจะถูกประหารเจ๊เจ้าหน้าที่ก็เลยมาถามว่าก่อนพวกมึงตุยเนี่ยพวกมึงอยากจะรับประทานเป็นอาหารมื้อสุดท้ายคือรับประทานเป็นอาหารมื้อสุดท้ายคืออะไรนักโทษคนที่หนึ่งเขาก็เลยตอบไปว่าผมอยากกินพิซซ่าครับเขาก็เลยได้กินพิซซ่าอย่างภูมิใจและนำตัวไปประหารพอถึงนักโทษคนที่สองเนี่ยเขาก็ตะโกนขึ้นมาว่าผมอยากกิน เค เอฟ ซี ครับเขาก็เลยได้กิน เค เอฟ ซี รสเข้มข้นและนำตัวไปถูกประหารส่วนนักโทษคนที่สามอ่ะเขาก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าผมอยากกินโบหิมะพันปีครับเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกกับเขาไปว่าแต่นี่ยังไม่ถึงเวลาโบหิมะพันปีออกเลยนะนักโทษคนที่สามจึงตอบกับเจ้าหน้าที่ทันทีไม่เป็นไรครับผมรอได้ฮะ
เฮ้ยมึงไปเล่นตรงโน้นไป
อ้าวเจ๊ ไม่ตลกหน่อยเหรอครับเจ๊ <laughs> เออ เออเจ๊ร้านเจ๊มีผ้าปิดปากขายไหมครับ
ผ้าปิดปากเหรอแล้วคุณจะเอาไปแช่ทำอะไรอ่ะ
เอามาปิดตูดมั้งฮะโอ้ยไม่ต้องถามมากเอามาเถอะนะเจ๊ผมจำเป็นต้องใช้อ่ะ
ได้ค่ะ
อืมนี่มันถามได้ไงเอามาปิดปากเหรอ
อืม
อ้าว ทำไมแกขายแบบเนี้ยนี่อย่าบอกนะว่าผ่านการใช้มาแล้วเนี่ยนี่เจ๊ใช้มาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ใช้ก็แบ่งขายมันก็ต้องเป็นแบบนี้สิ
อ้าวเหรอ แล้วคุณภาพอะเป็นไงมันบางมากไหมแข็งแรงทนทานหรือเปล่า
อืมก็ไม่น่าจะบางนะส่วนเรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ
หน้าจ่าคืออะไรอะเจ๊นี่มันสินค้าร้านเจ๊แท้ๆมาพูดว่าหน้าจ่าอีกนี่เจ๊ไม่รู้เลยหรือว่าคุณภาพมันเป็นยังไงอะ เอางี้ งั้นเจ๊ลองใส่ให้ผมดูหน่อย
จะบ้าเหรอถ้าฉันลองใส่อ่ะแล้วคุณจะกล้าใช้ต่อไหมล่ะ
แล้วร้านเจ๊ไม่มีสินค้าทดลองอะไรพวกนี้เหรอ
นี่คุณร้านฉันอ่ะมันก็แค่ร้านชำเล็กๆเองคุณคิดว่าคนมีไหมล่ะ
ควรมีสิผมอยู่ได้ลองไง เออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองเองก็ได้
นี่ลองก็ลองได้นะแต่มึงต้องซื้อด้วยถ้าไม่ซื้ออ่ะจมูกมึงแตกแน่
เอานะเจ๊โอ้ผมลอง มันต้องลองดูก่อนสิไม่ลองผมจะรู้ได้มันพอดีกับผมไหมอ่ะ อ้าวปิดไฟทำไมอ่ะ อ๋อใส่ผิด เป็นไงเจ๊ได้ไหมเห็นหน้าผมชัดไหม
อืม ก็ไม่ค่อยชัดนะคะว่าแต่คุณจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอานะเจ๊อยู่นิ่งๆแล้วกันเป็นไงบ้างเจ๊ตอนนี้เห็นชัดไหม
อืมก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะแต่ว่าจมูกนี่นูนๆออกมานี่จำได้อยู่
เจ๊นี่ตลกนะเนี่ย <coughs> เออไหนๆก็ไหนๆละเจ๊แถวนี้มีธนาคารไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีงั้นเหรอ
อืม
อืม ไหนๆก็ไหนๆละ จัด full option ขนาดนี้แล้วจะกลับบ้านมือเปล่าได้ยังไงเล่า <laughs>
ฮะนี่คุณคุณจะลวนลามฉันเหรออุ้ยอุ้ยตุยแล้วอุ้ยตื่นเต้นจังเลยอะ
เฮ้ย ปล้นกูจะปล้น กูจะปล้นไม่ใช่ไปรวมลามมึงมีเท่าไหร่เอาไม้หมด
โดนปล้นซะแล้วอ่ะ
โอ้มึงคิดได้ยังไงอย่าลวนลามเนี่ยไม่เจียมตัว
อืมเรื่องตัวมีแค่นี้แหละขายไม่ออก
หน้าตาอย่างมึงเนี่ยให้ฟรีๆอ่ะ ไปไหมล่ะให้ฟรีๆอ่ะไปเอาอยู่
พันห้า
โอ้ ขายไม่ออกหรอกเจ็ดร้อย